ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดีย ตัดเงินบัตรคนจน ขณะใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลไหม นี่คือคำถามที่ คุณผู้ชมที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในบัตรประชาชนเนี่ยถามมาเพราะกังวลนะครับ สตางค์ขออ้างอิงจากเพจสวัสดิการทันข่าวเขาบอกว่าไม่กระทบนะครับ ในช่วงตุลาพฤศจิกาและธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลเนี่ยจ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับเงินดิจิทัลและเงินรูดซื้อสินค้า เงินใช้สิทธิ์ต่างๆยังคงตามเดิมนะครับ เงินค่าโดยสารรูดซื้อสินค้าส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม เบี้ยผู้พิการอะไรแบบนี้ยังได้เหมือนเดิมไม่กระทบสิทธิ์แต่อย่างใดดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับยังใช้ได้ตามปกตินั่นเองในเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับอันนี้คือข่าวล่าสุดในวันที่ 16 กรกฎาคม หากในอนาคตถ้า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้นะครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ